เหล่านักแสดงนำทีมงานซีรีส์ดัง Euphoria อาทิ เซนดายา เซนดายา ซิดนีย์ สวีนีย์ ซิดนีย์ สวีนีย์ บาร์บี้ เฟไรรา บาร์บี้ ฟีไรรา ร่วมอาลัยรัก Angus Cloud Angus Cloud เจ้าของบท เฟสโก เรื่องราวช็อกวงการบันเทิงโดยเฉพาะคอซีรีส์ชื่อดัง Euphoria สำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ผู้รับบท เฟสโก หรือชื่อจริง Angus Cloud Angus Cloud ได้จากโลกนี้ไปตลอดกาลของในวัย ยี่สิบห้า ปี หลังจากที่เพิ่งสูญเสียพ่อแท้ๆได้เพียงหนึ่งสัปดาห์และการต่อสู้กับโรคซึมเศร้า การจากไปในครั้งนี้ทางทีมงานซีรีส์ Euphoria ได้ออกมากล่าวแสดงความเสียใจ พวกเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งให้กับการจากไปของ Angus Cloud ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถและเป็นที่รักของครอบครัว เอช บี โอ และ Euphoria พวกเราขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนและครอบครัวของเขากับการเผชิญเวลาอันหนักหน่วงในครั้งนี้ นอกจากนี้ทางด้านของเพื่อนนักแสดงก็ได้ออกมากล่าวไว้อาลัย รวมถึงจารึกความงดงามของเขาเอาไว้เช่นกัน อาทิ เซนดายาเซนดายา หนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องได้โพสต์ลงในไอจีว่า คำพูดคงไม่เพียงพอแก่การบรรยายความสวยงามของแองกัส ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักเขา และได้เรียกเขาว่าพี่ชายผู้มีรอยยิ้มอันสดใส และดวงตาอันอบอุ่นได้ยินเสียงหัวเราะที่ทำให้ฉันยิ้มออกมา นี่คือสิ่งที่ทุกคนแสดงออกมาเพื่อถ่ายทอดสิ่งดีๆ ฉันอยากจะบอกว่าเขาคือสิ่งที่ดีที่สุด และจะจดจำเขาไว้ขอร่วมไว้อาลัยกับทางครอบครัวและขอให้ทุกคนได้โปรดให้เกียรติกับการสูญเสียในครั้งนี้ ไมโท